สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำเมนูเผือกเย็นนมสดนะครับ สำหรับเผือกที่ นำมาชงในวันนี้จะเป็นยี่ห้อตามที่รูปขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับผม เราจะใช้เป็นผงเผือก อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ อันนี้ตักให้มีแก้วตวงเล็กๆนะครับ เป็น ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับผม หลังจากนั้นก็เทผงเผือกใส่แก้วตวงแล้วก็ เติมด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราจะใช้ ผง คอฟฟี่เมทนะครับ หรือว่าครีมเทียมนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร เช่นกันนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำน้ำกำลังร้อนๆอยู่นะครับผม แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยนมข้นหวาน นมข้นหวานเราจะใช้อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ สำหรับสูตรชงนะครับ เติมนมข้นหวานลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่นมข้นจืดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ส่วนน้ำเชื่อมนะครับ เราจะใส่อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับผม สูตรนี้จะได้ น้ำ เผือกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ถ้าชงเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ อันนี้เราจะเพิ่มนมข้นจืด อันนี้เราจะเพิ่มนมจืดนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม ขอให้เป็นนมจืดนะครับ ก็จะกลายเป็น เผือกหอมนมสดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เทราดลงไปที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ สรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะทำรับประทานหรือทำขายก็ สูตรตามนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ